งานเข้าละสิครับคุณผู้ชม ขณะที่เรากำลังถ่ายทำรายการอยู่นั้น คุณแม่ของท่านผู้ว่ากลับมาถึงบ้านพอดี งานนี้ท่านผู้ว่าของเราจะรอดไหม ไปลุ้นกันครับ
ไม่เอามาแล้วเหรอแล้วเข้าไปได้เหรอบอกเขายังเขาไม่ยอมให้เข้าดิตายแล้ว เดี๋ยววงแตกแน่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูรูปไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ
I miss you นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ว่าไม่กี่วันหัวงอกหมดแล้วเนี่ย
งอกตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งงอก
แม่สวัสดี
นี่ครับพิธีกรครับ นี่มดดำแม่เคยเจอป่ะ
โอ๋ ภัคจีราครับคุณแม่ครับผมวิลลี่ แมคอินทอชครับคุณแม่ ขอบคุณครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ยังแข็งแรงอยู่เลยนะ
เธอหล่อนะ
ว้าว
หล่อจัง รายการนี้ชอบมาก
อ๋อขอบพระคุณ
ไม่มีอะไรน่า
ไม่เขาอยากดูว่าคนบ้านๆอยู่กันยังไง
ต้องอยู่ที่ว่าจริง ๆ เราไม่เข้าก็ได้นะครับถ้าคุณแม่ไม่อนุญาต โอเคจบ
พี่ไม่พูดทำไมพี่พูดทำไม
ขอให้ดีๆทุกคนนะโชคดี
ค่ะขออนุญาต
คุณแม่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ลองเดี๋ยวเข้าไปรอบนะเดินแป๊บเดียวนิดเดียวไม่หรอก
มันไม่มีอะไรในโลก
ดูรูปกับรูปเก่าๆหน่อยป่ะอ่ะไปไม่ละหักดิบ ไป
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณนะคะไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะเชิญตั้งเลยครับตามสบาย
พูดถึงผมก็คิดถึงบ้านแบบนี้นะสมัยเด็กๆอ่ะคือมันไม่มีให้อยู่แล้วอ่ะ
อันนี้รูปคุณชัชชาติตั้งแต่ปี 2532
รับปริญญาอันนั้นที่ MIT
ที่ปริญญาโทเป็นคุณหมอท่านหนึ่งเป็นวิศวกรท่าน
ใช่แล้วก็เป็นสถาปนิกพี่สาวผมก็สถาปนิก
พี่สาวเป็นสถาปนิก
ใช่ก็เรียนปริญญาเอกจบโท MIT เหมือนกันแล้วก็ไปเอกที่เบิร์กลีย์
เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ไม่ใช่ว่าจะเข้ากันง่ายๆนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าก็เราก็วางแผนเลย ผมจำได้นะผมเข้าปีหนึ่งปุ๊บผมเตรียมสอบ TOEFL เลยอ่ะเพราะว่าเราจะ
เป็น TOEFL
เพราะ TOEFL ต้องสอบให้ผ่านไงจำได้ปีหนึ่งปีสองเนี่ยต้องอัดเทป TOEFL ฟังทุกเช้า เพราะมันต้องผ่าน TOEFL ถึงจะรับหมายไหลมันต้องวางแผนล่วงหน้าในชีวิต อะไร
เคล็ดลับของครอบครัวของอาจารย์ การที่แบบว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าคุณแม่เลี้ยง
ผมว่าแม่เขาเน้นเรื่องการเรียนเน้นเรื่องว่าไม่ดีจะอะไรจะให้หรอก ให้เรื่องการเรียน หนังสือจะซื้อเท่าไหร่ซื้อไปเลย แล้วแม่ก็ดุ
อย่างนี้กับลูก
แม่เข้มงวดเรื่องการเรียน
เข้มงวดมากก็ดุเรื่องเรียนเลยแต่โอเคมันทำให้เราแบบเห็นความสำคัญไงคือความสำคัญว่าเรียนดีเขาแบบดีใจให้รางวัลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าเรา 4.0 อะไรแบบคะแนน top ของห้องอะไรอย่างนี้ตลอด
ประมาณนั้น
เฮ้ยไม่นั่งเหรอเนี่ยนั่งดิ
ขออนุญาตนั่ง
เกรงใจเลย
ร้อนไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ
ร้อนก็ทนถ้าได้เข้ามาแล้ว
จริงเพราะเราไม่คิดว่านี่แต่ละก็คือนี่เป็นฝาแฝดสมัยขออนุญาตนะฮะ
โอเค ใช่ใช่
ก็ไปเรียนหมอเลย
ใช่ตอนแรกเรียนด้วยกันแล้วก็แยก
ทำไมฮะ
ก็เหมือนกับพ่อบอกว่าอยากพ่อแม่บอกอยากให้มีหมอสักคนนึงผมบอกไม่เอาหรอกผมไม่ชอบก็เลยพี่ก็เอาไป เราชอบวิศวะเราชอบคำนวณไงส่วนพี่สาวเขาไปก่อนแล้วเขาเป็นสถาปนิก7 ปีแต่เขาก็เป็นตัวแรงบันดาลใจเพราะเขาไปเรียน MIT อะไรเงี้ย พอเห็นลูกพี่สาว MIT ได้เราก็อยากทำมั่งเราก็ตั้งใจเรียนวางแผนอะไรเงี้ย
ตีท้ายครัว